ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน กามาวจรกุศลจิต สหรคตด้วยโสมนัส สัมปยุตด้วยญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึง สหรคตด้วยโสมนัส วิปยุตจากญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยโสมนัส วิปยุตจากญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา สัมปยุตด้วยญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา สัมปยุตด้วยญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูงเป็นอย่างต่ำ ละถึง เป็นอย่างกลาง ละถึง เป็นอย่างประณีต ละถึง เป็นฉันทาธิบดี ละถึง เป็นวิริยะธิบดี ละถึง เป็นจิตตาธิบดี ละถึง เป็นฉันทาธิบดีอย่างต่ำ ละถึง เป็นจิตตาธิบดีอย่างต่ำ ละถึง เป็นจิตตาธิบดีอย่างกลาง ละถึง เป็นจิตตาธิบดีอย่างประณีต อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล กามาวจรกุศล จบ